ฮะฮะน่ะหนึ่งสองสามกระเป๋าพี่แสงล่าโอ้ยส่งมาให้เนาะจ้า เปิดดูข้างในนะคะ กราบสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจ้าพี่น้อง น้องเอลิน่าแล้วก็พี่เนย เอลิน่าสวัสดีค่ะก่อน น่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะจ้าสาวแหล่ก็ได้รับ พัสดุ จากพี่แสงล่าจากเพิ่นส่งมาให้แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แต่เพิ่นบ่ได้ส่งข้อความอิหยังมาบอกสาวแหล่เด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิส่งของมาให้ เมื่อวานนี้สาวแหล่ก็เลยได้บิลเนาะบิล พัสดุ มื้อนี้ก็เลยไปเอาแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าหัวแต่สิไปเอาแล้วมันก็5 โมงแลงแล้วเนาะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วค่ะ5 โมงเย็น เหมือนกับ2 ทุ่มบ้านเราเลยที่ไทย กล่องมาเริ่มเทิมเลยจ้า เห็นจ้าโอ้ กล่องบักใหญ่นึงจ้าพี่น้อง ก็จิแกะนะจ้าสาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่แสงล่าหลายๆด้วยจ้าที่เพิ่นน่ะบ่เคยถิ่มครอบครัวสาวแหล่
เรียบร้อย
เพิ่นสิส่งของมาให้ตลอดนะจ๊ะสาวแหล่สิเปิดนะจ๊ะสาวแหล่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่แสงล่า แล้วก็ FC ที่เคยส่งของมาให้รวมทั้งกับ FC ทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคิดสิ่งไหนขอให้สมใจปรารถนา ขอให้ เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้าสาธุ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยจ้ามาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ อันไหนลูกอีหยังมันอยู่ได้นี่ เอ๊ะน่าสวัสดีค่ะไปค่ะ ปุ่นกล้องบักใหญ่จ้าพี่น้อง เบิ่งสภาพบ้าน หกเป็นตะนายจ้าพี่น้อง ผู้ลาน้องเอลินาเขานอนผู้ลาสาวแล้วเขาสิเมียนอีก ตอนนี้ก็แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเรามาเปิดลุ้นข้างในกันเลยจ้า น้องเอลินาเปิดดูลูก
เอน่ะ เอลิน่าเปิดมา
เปิดดูลูกอีหยังอยู่ในนี่ หนึ่ง
เปิดมา
สองสามเอาเปิด เปิดไปนะ เปิดไปลูก เปิดแม่ เฮ้ฮะน่ะหนึ่งสองสาม แทนแทน
โอ้
อุ้ย ว้าวตีน่า
ย
โอ้ยขอบพระคุณมากๆนะคะ อุ้ย
รูปหัวใจ
รูปหัวใจ
เอ้ยไม่รู้แม่เขา
ฮะ
เออ
ช็อกโกแลตจ้ะ ว้าวนี่ก็ช็อกโกแลต อันนี้เส้นขนมจีนนะจ๊ะ โอ้ยขนมจีน
น่า
เอาพ่อแม่นบ่เขาเอิ้นว่าอิหยังสนะลูก
อู้ ตัวเอิ่นเส้นขาว
ส่วนนี้ก็สิเป็นขนม
ฟาเมเลนคุกกี้มิก
จ้าตามรูปภาพมันเนาะ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตโอ้ยสีสันเป็นแต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้น้องเนยกับน้องเอลินาซิมไปแล้วจ้ะ
เป็นมะพร้าว
เดี๋ยวสาวแหล่ซิมกัน เป็นบักพร้าวนะจ้ะ ข้างในสิเป็นคาราเมลแซ่บพี่น้องหอมน้ำอุ้ย
โอ้ย
เอาใส่
เอา
โอ้ มีรูปมาน้ำจ้ะพี่น้อง คุณแม่คนเก่งว่าสันโอ้ขอบพระคุณมากจ้าพี่แสงละทักทักขอบคุณค่ะลูก มีจดหมายน้ำจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าน้องนิ่มและลูกๆหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะและพี่ กับครอบครัว ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้น้องนิ่มและลูกๆจงมีแต่ความสุข กันทั่วหน้าเนื่องจากในวันคล้ายวันเกิดของทั้ง3คนในเดือนมีนา แม่นจ้าพี่น้องเพราะว่า เดือนนานี่ เอลินาเกิดวันที่1มีนาน้องเนยเกิดวันที่3มีนาสาวแหล่เกิดวันที่19มีนา3คนแม่ลูกเดือนมีนาหมดจ้ะอ่ะอีลาสิกินบ่ลูก ฝรั่งหน่อยอยากกินขนมเหรอจ้ะ อ่ะน้องเนย
ทัก
อ่ะเอลิน่าอ่ะลูก น้องเอลิน่า ขอเจิมเลยจ้ะ อ่านท่านได้จบไปจ้ะพี่น้องอ่านต่อเนาะเนื่องในวันทั้ง3คนเกิดในเดือนมีนานี้ค่ะและพี่ต้องขออภัยที่ต้องห่อของขวัญแบบโบราณมากโอ้ยบ่โบราณหรอกจ้าพี่ สวยแถมมีรูปด้วย พอพี่ห่อใส่กล่องแล้วทั้ง3กล่องมันเต็มกล่องพัสดุไม่เหลือเนื้อที่ว่างสำหรับอย่างอื่นพี่เลยแกะออกแล้วห่อด้วยผ้าที่ใช้ในห้อง ซึ่งน้องสามารถนำไปใช้ได้เลยเพราะมันยังใหม่และไม่เคย ใช้จ้ะพี่หวังว่าของในนี้คงถูกใจน้อง มากๆนะคะ จากใจและความห่วงใยขอให้น้องจงพยายามสู้ต่อไป จ้ามาม่า เรื่องภาษาให้ได้ก่อนเรื่องอื่น ค่อยว่าทีหลังและดูแลลูกกับสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะส่วนน้องเนยขยันเรียนนะลูกรักทุกคนนะจ๊ะป้าแสงล่า
ขอบคุณหลายๆจ้าอุ้ยเอลี่น่ะจับกล่อง
สุขสันต์วันเกิดจ้าน้องนิ่มและลูกๆป้าและครอบครัวขอให้
เอาอย่าง ให้อย่างให้อย่าง
ทุกๆคนมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาและขอให้มีแต่สิ่งดีๆไหลมาเทมานะครับป้าแสงล่าอันนี้น่าจะเป็นเสื้อแหละ พี่แสงล่าอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกชายเพิ่นลูกชายพี่แสงล่าทั้งสองคนนะจ๊ะลายเส้นแล้วก็แฟนเพิ่นเนาะขอบพระคุณหลายๆจ้า เอ้า แซ่บบ่ลูก
แซ่บมันเป็นมะพร้าว
มาแกะของขวัญ ของคุณแม่ก่อนค่ะของน้องเนยกับน้องเอลิน่าเดี๋ยวค่อยแกะที่หลังเนาะพี่น้อง
ดื้อแท้อีหลาหน่อย เอ็น่าไปรุ่นน้ำแม่ดู รุ่นน้ำแม่เร็วอีหลาหน่อย
อุ้ย ว้าวตีน่า
โอ้ยังไม่อีกเลย
เสื้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เอลินานี่สิให้แม่แกะให้กินทุกกล่องเลยจ้ะ ว้าว
จ้า จ้า ครับ
กระเป๋าพี่แสงล่าโอ้ยส่งมาให้เนาะจ้า โปรดดูข้างในนะคะพี่อาจทำได้ไม่ตลอดแต่ก็ทำ
เอลีน่าโอเค
ให้แม่อ่านก่อน
ทัก ไอ้น่าอยากอ่านเอน่าอยากอ่าน
เนี่ยกับ
อาทิตย์
เอา กับหัวลูกแม่อันบ่ได้ พี่แสงลาแล้วบอกว่าให้เปิดเบิ่งข้างในเนาะจ้ะเพราะว่า แล้วบอกว่าถึงพี่จะทำให้ไม่ได้ตลอดแต่พี่ก็จะส่งกำลังใจแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องเนาะคันสาวแหล่อ่านบ่ผิดเด้อจ้ะเพราะว่าน้องเอลิน่าญาติไปแล้วเนาะ กระเป๋าก็งามจ้ะ อันนี้พวงกุญแจ เทพคลังมหาสมบัติขอให้โชคลาภจากท่าน ไหว้ขอโชคลาภจากท่านทุกวันนะคะขอบคุณจ้าโอ้ย มีแนวติดมานำจ้าพี่น้อง พี่แสงลาบอกว่าเอาไว้ติดตาประตูเข้าบ้านเรียกโชคลาภนะจ๊ะ นี่เป็นของขวัญวันเกิด ที่พี่ส่งมาให้ ขอบคุณมากจ้าพี่แสงล่า ขอบคุณมากจ้างวดก่อนนี้เพิ่นก็ส่งอันมาให้เนาะจ้าทั้งเงิน ไทยเงินดอลลาร์แล้วก็เงินยูโรเงินยูโรประมาณ150ยูโรนี่แหละจ้ะคันแปลเป็นเงินไทยก็หลายพันบาทเนาะพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ส่งมาให้อีกจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่น้อง เมื่อกี้นี่ซะแล้วบ่ได้เบิ่งหม้องกันรูปพระหม้องนี้เนาะในรูปพระก็มีอีกจ้ะ จ้าลูก โอ้150 ยูโรขอบพระคุณหลายๆจ้าพี่แสงล่า มาแกะของน้องเอลิน่าจ้าของน้องเอลิน่ามีรูปน้ำพี่น้อง <laughs> อุ้ย เอลิน่าผู้น่ารักและผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ใดนี่ลูก
เอลิน่า
เอากล้องออกเนาะจ้ะพี่น้องมันบางแต่ว่าของน้องเนยนี่ให้น้องเนยมาแกะเองเนาะพี่น้องแล้วมาแกะให้ลูกให้นางมาแกะเอา
อย่างไร
แม่แกะ
แจ็คเก็ตบอก
โอ้ยยัง ข้างในนี่ เอา <laughs> ไม่สั่นข้างในแล้วจ้ะ ทักทักขอบคุณค่ะ เป็นเสื้อผ้าของน้องเอลิน่านะคะ เอลิน่าขอบคุณค่ะไปเอาวะ ฮะ เอาวะ นางสิงอแงจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่านางบ่ค่อยสำบายเนาะพี่น้อง โอ้ยน่ารักจังเลย
มีส่งพร้อม
ไม่แกะให้
เป็นคนหนายาก
ขอบคุณค่ะป้าแสงล่าก่อนขอบคุณค่ะเร็ว
ชุดกินหรือเสืออย่างจักอย่าง
โอ้ ต่อไป ของพี่เนยจ้า ของน้องเนยโอ้ของพี่เนย
ขอบคุณป้าแสงหล่าหลายๆด้วยจ้าที่ส่งของมาให้จ้าขอให้ป้าแสงหล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้า
อุ้ย อุ้ยกระเป๋าน้องเนยคืองามแท้
อี
ติดจังเจ็บอ่ะติดจังไหนอ่ะ โอ้ มีข้างในน้ำจากของพี่เนย โอ้ เสื้อพี่เนย โอ้ ว้าวแม่นะ น้องเอลิน่าก็สิงอแงนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่านางบ่สำบายเนาะ
ไม่
ไม่ กระเป๋ามีแต่ใบงามๆจ้ะพี่น้องพี่เนยบอกว่าอย่าลืมเด้อของพี่เนยหนึ่งใบนะคะแม่อย่าเอาเบิดมาเสนอลูกสาวว่าให้ อันนี้การ์ดของพี่เนยนะคะ ตั้งใจเรียนให้เก่งๆนะลูกเนยหนูจะได้เป็นที่พึ่งของแม่และน้องๆในอนาคตได้จากป้าขอให้หนูมีแต่ความสุขนะคะลูก
ขอบคุณหลายๆจ้า
มีแนวเฮียออกมาจากข้างในนั่นจ้ะพี่น้อง โอ้ยของน้องเนย
ขอบคุณหลายๆจ้าป้าแสงหล้าขอให้ป้าแสงหล้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า
ขอบคุณมากนะคะ ก็จบคลิปนี้ซะแล้วก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามในช่องYouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ